วันที่ หก สิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กลายเป็นวันที่โลกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในสงคราม และในความเข้าใจเกี่ยวกับพลังทำลายล้างของมนุษย์ ในเช้าวันนั้น เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ยี่สิบเก้า ของสหรัฐอเมริกา ชื่อ Enola Gay บินขึ้นจากเกาะเทนเนสซี ในมหาสมุทรแปซิฟิก โดยบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ชนิดแรกที่เคยถูกใช้ในสงครามจริง รหัสว่า Little Boy น้ำหนักราว สี่พันสี่ร้อย กิโลกรัม หรือประมาณ สี่จุดสี่ ตัน ซึ่งเป็นระเบิดยูเรเนียม สองร้อยสามสิบห้า ภารกิจของเครื่องบินลำนี้คือการทำลายเมืองฮิโรชิมาในประเทศญี่ปุ่น เพื่อเร่งให้ญี่ปุ่นยอมจำนนและยุติสงครามโลกครั้งที่ สอง ที่ดำเนินมายาวนานกว่า หก ปี เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาสิบห้า นาที ระเบิดถูกปล่อยจากความสูงประมาณ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก่อนจะระเบิดกลางอากาศที่ระดับความสูงประมาณ หกร้อย เมตรเหนือใจกลางเมือง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายล้าง พลังงานที่ปลดปล่อยออกมา มีขนาดเทียบเท่ากับระเบิด ที เอ็น ที ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน หรือ สิบห้า กิโลตัน ซึ่งทำให้เกิดแสงวาบรุนแรงพร้อมคลื่นความร้อนมหาศาล และแรงระเบิดที่กระจายออกไปทั่วบริเวณ รัศมีทำลายล้างรอบศูนย์กลางถึง หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนั้น ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง อาคารบ้านเรือน อาคารสาธารณะ และสิ่งก่อสร้างเกือบทั้งหมดถูกพังทลาย ผู้คนในพื้นที่ได้รับความเสียหายทั้งทางกายและจิตใจอย่างรุนแรง มีผู้เสียชีวิตทันทีจากแรงระเบิดและความร้อนจำนวนประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น คน และจำนวนผู้บาดเจ็บอีกหลายหมื่นคน นอกจากนั้น ผู้รอดชีวิตที่เรียกว่าฮิบาคุฉะ ต้องเผชิญกับผลกระทบรังสีที่ตามมา ซึ่งก่อให้เกิดโรคเรื้อรังเช่น มะเร็งและความผิดปกติทางพันธุกรรมในระยะยาว สถิติประมาณการโดยรวมแสดงให้เห็นว่า ภายในสิ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คน โดยรวมทั้งผู้ที่เสียชีวิตทันที และผู้ที่เสียชีวิตภายหลังจากการบาดเจ็บและโรครังสี เหตุการณ์ระเบิดฮิโรชิมาเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดและทรงพลังมากในประวัติศาสตร์มนุษย์ มันแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่แม้จะน่าทึ่งแต่ ก็มีพลังทำลายล้างที่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ความโหดร้ายของสงครามและการใช้เทคโนโลยีเพื่อทำลายล้างมนุษย์ในระดับนี้ เป็นสิ่งที่เตือนใจให้เราระมัดระวัง และตระหนักถึงผลลัพธ์ของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ โลกควรจะเดินหน้าไปสู่การสร้างสันติภาพและลดความตึงเครียดระหว่างประเทศ เพื่อไม่มีเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต เพราะไม่มีเทคโนโลยีใดที่มีคุณค่ามากกว่าชีวิต และความสงบสุขของมนุษย์